สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการ MAX4 จะมาพูดในชุดของสามสหาย กับรายการของเรานะครับโดยมีผมภูมิวีรพัฒน์สังประภัยเป็นผู้ดำเนินรายการ ในรายการนี้จะเน้นในเรื่องของชุดสามสหาย เกี่ยวกับเรื่องของฟักทองยักษ์นะครับ โดยสรุปทั่วไปนะครับ วันนี้เราจะมาสรุปในเรื่องของฟักทองยักษ์กัน ว่าชุดสามสหายและ ซุปเปอร์พัทนั้น มีดีอย่างไร และสามารถทำให้ ฟักทองยักษ์ มีขนาดใหญ่และน้ำหนักดีประการใด และการช่วยในการติดดอก เพิ่มผลผลิต ในชุดของ ซุปเปอร์พัทนะครับ เราก็ จะเห็นตามภาพ ที่เราได้ ถ่ายทำตั้งแต่เริ่มปลูกนะครับจนถึง ติดดอกออกผล และขยายผลใหญ่ก็จะมีการ ให้ระบบน้ำและก็ให้การใช้ชุดสามสหาย อย่างต่อเนื่องและ ชุดซุปเปอร์พัทในการขยายลูก เพื่อทำให้ ฟักทองยักษ์นั้น ขยายผลใหญ่ มีต้นที่สมบูรณ์มีเถาที่สมบูรณ์ ขยายลูกใหญ่ได้ดังใจที่เรา ต้องการนะครับ วันนี้เราจะเห็นภาพว่าการทำฟักทองยักษ์นั้น แม้แต่ที่เราปลูกในประเทศไทยเองก็ดี ก็ไม่ เกินความคาดหมายนะครับเราก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งในแต่ละต้นในแต่ละ เถานั้นก็สามารถที่จะทำลูก ใหญ่ได้ ดัง ที่เราตั้งใจไว้ ความหวังหรือความตั้งใจที่เราทำนั้นก็ทำตามขั้นตอน ทางภาคพื้นดิน เราก็จะใช้ในชุดสามสหายในการราดรด ที่โคนต้นนะครับหรือโคนเถา แล้วก็ ทางใบเราก็จะฉีดด้วยซูเปอร์พัท เพื่อทำการ ให้ภูมิต้านทาน ให้ความอุดมสมบูรณ์ให้กับเขานะครับ จะเห็นได้ว่านะครับโดยธรรมชาติของฟักทองยักษ์ 1 ต้น 1 เถานั้นจะ ติดลูกได้เพียงลูกเดียวเท่านั้นเองนะครับเพราะเขาต้องสลัดลูกที่ไม่สมบูรณ์ ออกทิ้งไป แล้วจะเก็บลูกที่สมบูรณ์ไว้นี่คือเป็นหลักธรรมชาติของฟักทองยักษ์เลยนะครับ ถ้าบางต้น ที่เก็บได้2ลูกลูกก็จะเล็กลงนะครับ แต่ถ้าต้นไหนเก็บไว้ได้ลูกเดียว โดยไม่สลัดลูกทิ้งนั่นจะเก็บได้ ลูกที่ใหญ่มากนะครับน้ำหนักดีมากซึ่งเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะครับว่า น้ำหนักลูกที่ เก็บไว้ ลูกเดียวต้นเดียวเนี่ยนะครับจะน้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับเกี่ยวกับ การทำฟักทอง ยักษ์กับชุด3สหายและ MAX4 ซูเปอร์พัท นี่คือสิ่งที่เราทำได้นะครับเราก็อยากจะ มาแนะนำ กับรายการของ MAX4 ซึ่งผมภูมิวีรพัฒน์สังวภัยก็ได้ทำ ตามขั้นตอนนะครับ และนี่คือบทสรุปของเราคือ การชั่งน้ำหนักลูกได้40 โลซึ่ง ตาชั่งนี้ ชั่งได้35 กิโลเท่านั้นแต่เราได้เพิ่มมาอีก5 โลก็แสดงว่าลูกนี้มีน้ำหนักถึง40 โลนะครับนี่คือบทสรุปของการทำฟักทองยักษ์ครับ ผมภูมิวีรพัฒน์สังประภัยขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามใน เรื่องของฟักทองยักษ์กับรายการของ MAX4 หรือเพจ MAX4 กับฟักทองยักษ์ แล้วก็ขอฝากชุด3สหาย นะครับกับในรายการอยากให้ทุกท่านได้นำไปใช้นะครับแล้วก็ MAX4 Super Plus ที่อยากให้ทุกท่านนำไปใช้เพื่อประโยชน์ในการทำพืชไร่พืชสวน ของท่านให้ประสบผลสำเร็จและประหยัดต้นทุนปุ๋ยเคมีต่างๆสวัสดีครับ